ด่าไฟแลบ ขวัญ อุษามณี เปิดแชทหนุ่มทักมาฟาดยับ แต่ละประโยคพีคๆทั้งนั้น ขวัญ อุษามณี เผยแชทหนุ่มปริศนาทักมาหา รัวด่าเป็นชุด แต่ประโยคพีคๆทั้งนั้น ทำเอาทั้งขวัญและชาวเน็ตอ่านแล้วถึงกับร้องฮะ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับขวัญ อุษามณี ไวยานนท์ ที่ตอนนี้เธอหวนกลับมารับละครช่อง 7 อีกครั้ง ท่ามกลางแฟนคลับเฮสนั่นรอติดตามผลงาน และเราจะสามารถติดตามภาพสวยๆของเธอได้ผ่านจากอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดสาวขวัญได้เคลื่อนไหวเผยภาพแชทที่มีหนุ่มชายปริศนาคนหนึ่ง DM มาทั้งที่บอกว่าที่ญี่ปุ่นลูกชาย2คน ที่อียิปต์ลูกชาย2คน ที่ไทย7คน โดนดาราปั้มนั่นแหละ ทำงานประธานรับนักแสดงอยู่ดีๆ เข้าบริษัท ขวัญพามา มันให้กินปลุกเซ็กรู้ไหม ขวัญกูถามที่มึงลงมาบ้านยายกูทำไม มึงแต่งงานกู พี่ชายกูแล้วลูกกู มึงทิ้งหรอ กูไปทำงานแต่มึงกับพี่ชายกูด้วยไง และก็แม่ พาแม่มึงออกมาจากบ้านกูซะ ไปอยู่นอกซะ ทั้งนี้สาวขวัญก็ได้โพสต์อินสตาแกรมและตอบกลับว่าฮะ หยุดก่อนพี่เสือ เย็นได้เย็น เบาได้เบาค่ะ อย่าเพิ่งไปถึงยายค่ะ เหตุการณ์เริ่มต้นงานแต่งยังไม่มีเลยค่ะพ่อเอ้ย จัดเต็มอะไรกันขนาดนี้อะ ไฟแลบ เขาเป็นใคร เธอ เธอ ใครก่อน ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันสนั่น